สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้ก็จะมาให้วิชาหรือให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอ่าแอป CapCut ของเรานะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแอป CapCut ของเราเนี่ยสามารถตัดต่อคลิปให้เราอัตโนมัติก็ได้นะครับอ่าคลิปที่เราไปถ่ายมานะครับ ก็คลิปที่เราไปถ่ายมาครับก็ก็คือแอป CapCut เนี่ยเขาสามารถตัดต่อหรือแต่งวิดีโอของเราเนี่ยให้ออกมาดูดีเลยแหละครับ ก็เหมือนกับ template นะครับ แต่ไม่ใช่ template นะ แต่อันนี้มันจะเราจะเป็นคนเลือกอคลิปเอง เลือกคลิปแล้วก็เอามาให้เขาตัดต่อ คือแอป CapCut เขาก็จะเป็นคนตัดต่อไอคลิปเราเองนะครับอ่าพูดกันอย่างนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ตามไปดูเลยไปโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแอป CapCut เนี่ยเขาจะแต่งคลิปให้เรายังไงด้วยวิธีการของเขาหรือว่าจะตัดต่อคลิปยังไงให้มันเป็น auto นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการกับเพื่อนๆนะครับ ว่าการทำไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปสมมุตินะครับ ผมถ่ายคลิปมานะ ถ่ายคลิปมาก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณประมาณอย่างเงี้ย
ไทยยังดังว่ะ
อ่าประมาณนี้นะครับอ่าถ่ายคลิปมานะครับ ถ่ายคลิปมาอ่าถ่ายคลิปมาเป็นคลิปเก่าๆของผมแหละ เป็นคลิปเก่าๆของผมแล้วผมจะไปตัดต่อยังไงนะครับ ให้มันเป็นคลิปออกมาดูดีหรือประมาณสักอ่าหนึ่งนาทีหรือหรือสามหรือห้านาทีห้าวินาทีอะไรประมาณเนี้ยนะ เพื่อที่จะไปลงทางโซเชียลไปลงทางคลิปไอ Reel หรือคลิป Shorts ของเราก็ว่ากันไป โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ก็ไปที่แอป CapCut นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ รอให้เขารันตัวก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีลายน้ำอยู่บนคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการด้วย อ่า เพื่อนๆเห็นคำสั่งตัวข้างบนนี้ไหมครับ คำสั่งตัวข้างบนเนี่ย อ่าคำสั่งตัวข้างบนนะครับ เพื่อนๆก็ไปหาภาษาอังกฤษคำว่า Auto Cut นะครับ Auto Cut นะครับ ตัวที่สามเห็นไหมของผมตัวที่สามนะ อ่าเดี๋ยวจะเลื่อนขึ้นให้นะ เป็นภาษาอังกฤษ Auto Cut นะครับ อ่า Auto Cut นะ อ่า จะได้ดูชัดๆนะครับคำสั่ง Auto Cut นะ เป็นภาษาอังกฤษตัวนี้นะ อ่า ก็จำไว้นะครับ Auto Cut นะ อ่า โอเค ทีนี้ก็จะขยายลงให้มันเล็กนะ ถ้าเข้าใจกันแล้วนะ อ่า ขยายลงให้มันเล็ก คือมันจะอยู่ข้างบนของไอตัวที่เราจะเพิ่มโปรเจกต์เข้ามานี่นะครับ คือไอคำสั่งพวกนี้มันสามารถขยับได้นะ ขยับเนี่ย แต่คุณจะขยับมาไว้ทางนี้ก็ได้นะ เห็นไหม เห็นไหม หรือคุณจะขยับมาไว้ตรงกลางก็ได้นะ อ่า ก็คือเลือกเอาเราเลือกเอาเราจะวางไว้ตรงไหนนะ แต่ทุกช่องได้ทุกช่องนะครับ คือสามารถขยับได้นะ ไอ้คำสั่งพวกนี้ โอเค Auto Cut อยู่ตรงกลางเนี้ย ตัวที่สาม เดี๋ยวผมพาเข้าไปทำนะครับ ก็เราไปที่ Auto Cut เลยนะครับ เรา เราเข้าไปที่ Auto Cut เพื่อที่จะให้เขาตัดต่อคลิปให้ พอเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาประมาณนี้ มาที่หน้าวิดีโอของเรา อ่า มันก็จะมีทั้งวิดีโอทั้งรูปภาพทั้งอะไรก็เลือกเอานะครับ เราจะทำรูปภาพก็ได้ เราจะทำวิดีโอก็ได้นะครับ แต่นี่ในส่วนนี้ผมจะทำวิดีโอ เพราะผมบอกว่าผมจะเอาวิดีโอวิดีโอที่ อ่าเราถ่ายมานะครับ เอามาทำเอามาทำคลิปนะครับ มันเป็นคือทาง app CapCut เขาตัดเป็นแบบสไตล์ auto นะ คือเขาตัดให้เราแต่งให้เราอะนะ ก็เปรียบเสมือนกับ template นะครับ แต่ template เนี่ย เราต้องไปเลือก template ก่อนใช่ไหม แต่ตัวนี้เราเลือกคลิปก่อนนะครับ มันสลับกันนะครับ แต่แต่ตัวนี้มันจะดีหน่อยคือเราได้ได้มาเลือกคลิปนะ โอเค เดี๋ยวผมไปเลือกคลิปเลยนะครับ ผมเลือกคลิปอ๋อแป๊บเดียวนะครับ อ่า ที่จริงมันต้องแตะอย่างนี้นะ อ่า แตะเราก็เลือกเอา เราจะเอาอะไร ขึ้นก่อนตามหลัง อ่า มันก็สามารถสลับได้นะ สามารถสลับได้ ผมเอามาซะเยอะเลยนะ เอารูปแฟนผมด้วย อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวหารูปท้องฟ้าสักหน่อยนะครับ จะได้สวยๆ อ่า โอเค เข้ามาผมเลือกมาที่ เจ็ดคลิปนะครับ น่าจะได้เจ็ดมั้งเมื่อกี้นี่ แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวรอให้เขารันก่อนเนาะ ให้เขารันก่อน ผมอาจจะเลือก มันอาจจะที่ผมเลือกเยอะเกินไปก็ได้นะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเลือกไปสักเจ็ดคลิปเลยนะครับ มีแต่คลิปยาวๆด้วย <coughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผมน่าจะเลือกสักสั้นๆก็พอ <coughs> มันขึ้นอยู่ที่เราจะเอาคลิปลงนะครับ ว่าเราเอาน้อยเอามากนะ ใกล้แล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เก้าสิบแล้วครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้เก้าสิบนะครับ ใกล้แล้วครับ <coughs> เขาจะตัดคลิปให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะจะตัดอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็แค่เลือกเลือกคลิปมาและก็กดมานะครับ เดี๋ยวเขาจะตัดให้เราโดยออโต้ไปเลยนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆ ความรู้เล็กๆน้อยๆอ่า มาแล้วนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราจะไปเลือกเรา เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อนนะครับ มันดังไปนะ อ่า ทีนี้เราสามารถไปเลือก template ได้นะครับ เราจะเนี่ยครับ มันมีให้เลือกเยอะเลยเห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่า อ่า มันดีกว่า template template นะ อ่า เขาต้องให้เลือก template ก่อน แต่ตัวเนี้ยมันจะให้เลือกคลิปก่อนนะครับ อันนี้คือ template นะครับ template ก็คล้ายๆกับ template อ่า มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ก็คือ อ่า แล้วแต่เราจะเลือกนะ แล้วแต่เราจะเลือกว่าสไตล์ไหน แบบไหนนะครับ อ่า ผมจะเลือกสไตล์นี้นะ อ่า ลองดูสไตล์นี้ สไตล์เห็นไหมครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ อ่า มันก็จะมีเสียงเพลงของมันด้วย อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือเราจะเลือกถัดไป อ่า เลือกถัดไปมันก็จะมีสไตล์มันนะครับ เออก็ประมาณประมาณสไตล์ของเขานะครับ ก็ให้เลือกได้เยอะเลย แล้วแต่เราจะเลือก เออ คือเขาตัดคลิปให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อ่า ก็ทำคลิปให้เรา แบบออโต้เลยนะครับ นี่ครับ ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆอยู่ในนี้นะ เพื่อนๆก็เข้ามาเลือกหาเอานะครับ ก็ชอบตัวไหนก็เลือกเอา อ่า ชอบตัวไหนก็เลือกเอา มีให้เลือกเยอะเลย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะ นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเทมเพลตตัวนี้เราชอบตัวนี้ว่าสั้นเถอะ อ่า เราก็ กดโอเคนะครับ ก็กด อ่า ผมลืมบอกว่าถ้าเผื่อว่าเราจะแก้นะครับ แก้ตัวนี้นะครับ แก้ตัวนี้นะ ถ้าเราเราอยากแก้ อ่า ที่จริงอ่ะมันนี่ใครเห็นไหมครับเพื่อนๆ มันจะมีลายลายน้ำเห็นไหม มันจะมีลายน้ำขึ้นขึ้นมาโชว์ตัวเนี้ย ลายน้ำของแอป CapCut ขึ้นมาโชว์ อ่า เพื่อนๆไปกดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอผ่อนเสียงหน่อยเนาะ อ่า ถ้ามันมีลายน้ำขึ้นมา ให้เพื่อนๆไปกดแก้ไขตัวเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ไปไปกดตรงเนี้ย มันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงที่ไอ้ลายน้ำที่ไอ้ลายน้ำตัวนี้นะครับ ติดกับตรงแก้ไขเนี่ย เพื่อนๆไปแตะ แตะนะครับ แตะแล้วทีนี้มันจะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ ผม ผมลบไปแล้วนะครับ ผม ตรงนี้นะครับ มันจะมีลายแอป CapCut นะ คือผม ผมแตะให้มันซ่อนนะครับ ให้ ให้มันซ่อน ซ่อนไว้ ให้มันเป็นซ่อนไว้นะครับ อ่า มันก็จะมี มันจะโชว์ขึ้นมานะครับ บอกว่า ให้เราเลือกเอาว่าเราจะใส่ลายน้ำไหม อ่า เราแตะตรงที่ลายน้ำเมื่อกี้เนี่ย เราจะใส่ไหม ถ้าเราไม่ใส่ หรือเราจะซ่อนอะไรพวกเนี้ย มันก็บอกมัน มันก็จะซ่อนให้ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ก็เป็นการตัดคลิปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ให้ดูว่าเราสามารถ แอป CapCut เราสามารถตัดคลิปออโต้ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เข้าไปทำนะครับ อ่า ถ้าเราได้อย่างนี้แล้ว สไตล์อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็กดส่งออกนะครับ หรือเราอยากไปเปลี่ยนเสียงเพลง อ่า อยากเปลี่ยนเพลง เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรก็ ก็ไปเปลี่ยนนะครับ ก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะมีเพลงอยู่ข้างล่างอยู่ เพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนเอานะครับ ถ้าอยาก อยากเปลี่ยนเสียงเพลง อ่า อยากเปลี่ยนเสียงเพลงไงก็ไปเปลี่ยนนะครับ อ่า มันก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะครับ ก็ไปเปลี่ยนเพลงก็ได้นะครับ อ่า เปลี่ยนเพลงก็ได้นะ หรือจะไปใส่เอฟเฟกต์ ถ้ามันมีช่วงไหนที่ใส่เอฟเฟกต์ เพื่อนๆก็ไปใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ ก็ถ้าจะเปลี่ยนเพลงก็ตัวนี้ก็ลบทิ้งก็ได้นะครับ ลบเสียงเพลงตัวนี้ได้ได้นะครับ มันก็จะไม่มีเสียงเพลงนะครับ จะไม่มีเสียงเพลงนะครับ อ่า เราก็ไปเปลี่ยนเอา เปลี่ยนเพลงตามสไตล์ที่เราชอบนะครับ อ่า เราอยากใช้เพลงอะไรเราก็เข้าไปเปลี่ยนเอาในแอป CapCut นะครับ ก็เข้าไปเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับ เพลงที่เราชอบนะครับ ก็แล้วแต่เราจะใส่นะครับ ก็ให้เราไปเลือกเอา อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราชอบ เราก็ไปเลือกไปใส่เอานะครับ ใน ในตามสไตล์ที่เราชอบนะ เราชอบเพลงฝรั่ง เพลงไทยก็เข้าไปเลือกเอานะครับ อ่า ก็เล่นให้ดูใหม่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า โอเคนะครับ ก็ <coughs> เป็นตัดคลิปออโต้นะครับ ในแอป CapCut พอเราได้เช่นนี้แล้วเราก็กดส่งออกนะครับ กดส่งออกไปนะครับ แล้วก็มาดูที่ อ่า คลังวิดีโอของเรานะครับ ว่าคลิปเราโอเคไหม ถ้าโอเคก็นำไปโพสต์ได้นะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ตาม ตามวิธีทางของเรานะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า โอเคนะครับ ถ้าท่านไหนชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณครับ